ไข่นกกระทารอบที่ 4 นะคะ หลังจากที่โพสต์ไปคราวที่แล้วคือสูตรนั้นอร่อยมากๆนะคะ แต่มีเพื่อนๆทางบ้านเขาบอกว่าเขาขายมา 37 ปี แล้วของสูตรที่กุ้งโพสต์ไปไม่มีแป้งสาลีจะกรอบได้ไงทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็เหี่ยวเดี๋ยวมันก็ไม่กรอบนะคะ ทีนี้กุ้งไม่รู้จริงๆ เพราะว่าพอทอดเสร็จนะคะ ก็คือคนละหมุบคนละหมับมันหมดเลยแล้วมันไม่ได้ทันได้เก็บเลยอะค่ะเพื่อนๆแต่วันนี้เราทดลองเก็บไว้ 2 ชั่วโมงนะคะ อ้างอิงจากสูตรเดิมเลย เพิ่มเติมคือ เพิ่มผงฟูเข้ามานะคะ แล้วก็เพิ่มน้ำปูนใสเข้ามา เพิ่มแป้งสาลีอเนกประสงค์เข้ามานะคะ มัน 500 กรัมนะคะ เอาไปนึ่งให้สุกนะคะ ใส่น้ำตาลทราย 150 กรัม เกลือ 1 ช้อนชานะคะ บดมันให้ละเอียดแล้วก็จะใส่แป้งมันไป 2 ขีดนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ตาว่าวครึ่งขีดนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำปูนใสไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อให้เขากรอบนานๆ แล้วก็กะทินะคะ กะทิ 1 ขีดค่ะ แล้วทีนี้เราก็นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันจนหมดผงแป้งนะคะ นวดจนแป้งเนียนเลยนะ แบบว่าเนียนจนหมดผงแป้งอะค่ะ วิธีการดูว่าแป้งใช้ได้ก็คือแป้งเขาจะนวดแล้วก็ไม่ติดมือเองพอปั้นได้นะคะ แค่พอปั้นได้เนี่ยเขาไม่ติดมือก็จะแปลว่าใช้ได้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาปั้นเป็นก้อนๆกันเลยค่ะ วันนี้จะทำแบบนี้เลยนะคะ ตัวเองไม่ปั้นเป็นก้อนๆแล้วตัดทำเป็นเส้นแล้วก็ตัดแบบนี้แล้วค่อยมาคึงค่ะ มันง่ายดีเร็วดีนะคะ แล้วทีนี้พอปั้นหมดปุ๊บเราก็เตรียมไปตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ลองเช็คดูก่อนนะคะ ถ้าเขาเดือดปุดๆแบบนี้แปลว่าโอเคน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่ไปพอประมาณนะคะ อย่าไปใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวแป้งเขาก็จะพองตัวมาอีก เราจะใช้ตะหลิวค่ะ คนนะคะ ให้ถึงก้นกระทะอย่าให้โดนแป้งนะ เพราะว่าตอนนี้แป้งเขายังไม่เซ็ตตัวนะคะ เราคนไปเพื่อไม่ให้แป้งเขาติดกันแค่นั้นเอง ทีนี้พอแป้งเขาเริ่มลอยมาแล้วใช่ไหม เราก็จะใช้ตะแกรงอะค่ะคึงเขาเบาๆก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้แป้งเขายังไม่สุกดี ทีนี้พอแป้งเขาเหลืองสุกดีปุ๊บเราจะคึงแรงๆเลยค่ะ ยิ่งคึงเขาก็ยิ่งพอง ยิ่งคึงเขาก็ยิ่งพองแบบนี้ค่ะ ก่อนที่จะเอาขนมขึ้นนะคะต้องเร่งไฟแรงเพื่อไล่น้ำมันนะคะ ขนมเราจะได้กรอบนาน ทอดให้เป็นสีเหลืองเข้มแบบนี้เลยนะคะ ตัวเอง เพราะว่าถ้าแป้งสีเหลืองเข้มแบบนี้แป้งเขาด้านนอกเขาจะแข็งกรอบนาน แล้วความพองไม่พองอะค่ะ มันขึ้นอยู่กับวิธีการคึงคณะ เราคึงยิ่งกดแป้งอะยิ่งกดแป้งเท่าไหร่เขาก็จะมีความพอง มีความโป่งอยู่ในนั้นนะคะ เพราะว่าอากาศมันจะเข้าไปเนาะ ทิ้งไว้ 2 ชั่วโมงค่ะ ขนมก็ยังกรอบอยู่นะคะ 1 ชั่วโมงแรกยังกรอบกรอบเลยนะคะ แต่ 2 ชั่วโมงเนี่ยก็ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่แล้ว แต่มีความกวงอยู่ความเหนียวหนึบอยู่นะคะ